ข้าวอบเกาลัดทำง่ายได้สุขภาพครับ คืออันเนี้ยไม่ได้อยากจะมาอวยหม้อเลย แต่ว่าข้าวกล้องเนี่ยพอหุงแบบเนี้ยอร่อยน้องไม้ก็กิน
ใช่
จากที่น้องไม้ไม่กินหนึ่งเอาไปซาวอะไรให้เรียบร้อยก่อน ใส่ข้าวลงไปในหม้อสุญญากาศของเรา มันนุ่มกว่าปกติจริงๆพี่ แล้วมันก็บานกว่า แต่มันไม่เละแปลกมาก
อืม
ใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่น้ำลงไปเท่าตัว ก็เอาถ้วยนี้มาตวงอ่าหนึ่งถ้วย ผมแนะนำธัญพืชสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเกาลัดอย่างเงี้ยพี่ไปซื้อมาเลย ถั่ววันก่อนผมซื้อถั่วถั่วเซเว่นก็ได้เอาแบบไม่มีโกงไม่มีเกลือครับ ใส่ลงไปเลยพี่ไม่ต้องไปอะไรเยอะมากแค่นี้
ค่ะ
แค่นี้ครับพี่ง่ายๆ แล้วก็อันนี้มีข้าวแล้วนะน้ำเยอะกว่าข้าวสองเท่า ผมปรุงรสแน่นอน ผมใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กเพราะมันไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดแล้วมันเค็มน้อยกว่าผงปรุงรสทั่วไป
ค่ะ
ก็คือมันก็เพื่อสุขภาพ ข้าวประมาณนี้ไม่ต้องใส่เยอะครับพี่สักหนึ่งช้อนชาเต็มๆพอแค่นี้ พอได้รส
อืม
ถ้าเทียบกับการใส่ซีอิ๊วน้ำปลาอันนี้เค็มน้อยกว่าครับแล้วก็ตัวนี้ผงผงสามเกลอตัวเนี้ยมันใส่แล้วมันจะเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเวลาพี่กินบ๊ะจ่างอ่ะอ่ามันจะมีเผ็ดร้อนแล้วก็หอมใช่
ค่ะ ผงสามเกลอ อืมแล้วมีเกาลัด
คือถ้าพูดถึงซีอิ๊วหรือซอสไต้หวันเป็นอันดับหนึ่งนะไอ้พวกผักดองซีอิ๊วไต้หวันทั้งนั้นเลยที่ดังๆนะตัวนี้ครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะพอนะพี่อย่าเยอะ พี่ดูนะ อันนี้ไม่ใช่หม้อแรงดันนะนี่หม้อสุญญากาศเปิดได้เปิดได้เลยนะ ไม่มีระเบิดนะ
โอ้
เนี่ยพี่ดู
หอมมากตอนเนี้ย
นี่ แล้วมันเร็วมันเร็วมากเลย มันจะทำให้หุงข้าวได้เร็วมากแล้วบอกได้เลยว่าหม้อนี้หุงข้าวกล้องได้โคตรอร่อย กลายเป็นแบบไอ้หม้อสุญญากาศที่ที่เอามาแบบจะทำตุ๋นหมูตุ๋นอะไรที่ตอนแรกแบบคิดกันว่าทำนั้นดีทำนี้ดี สรุปแล้วแม่งหุงข้าวดีสุดโดยเฉพาะพวกข้าวอบดีมากอ่ะนี่ข้าวเราเริ่มได้แล้ว
อืมค่ะ
ผมเบาไฟ
โอ้
นี่เห็นไหมหุงแบบนี้ข้าวกล้องที่ใครว่าไม่อร่อยก็จะอร่อย
นี่บานๆเลย
มันจะไม่แข็งเลยพี่ แล้วก็พอน้ำมันงวด ผมจะเบาไฟลง ตอนแรกผมใช้ไฟแรงเลยนะเร่งให้มันเร็วๆ
ค่ะ
มันจะได้เสร็จเร็วๆ แล้วพอน้ำมันงวดตอนนี้มันก็จะเหมือนกับการดงแล้วอ่าแล้วหุงด้วยหม้อนี้พี่ไม่ต้องกลัวไหม้แต่พี่เกิดเปิดมาคนเป็นพักๆก็ดีถ้าไม่อยากถ้าไม่เอาข้าวตัง
ค่ะ
แต่ถ้าใครอยากกินข้าวตังก้นหม้อไม่ต้องเปิดเลยพี่มันจะเป็นข้าวตังก้นหม้อเลยแล้วแล้วแล้ว
แต่มันไม่ไหม้
มันไม่ติดมันแซะมันแซะออกเลยเพราะว่าหม้อมันเคลือบแล้ว
อืม ใช่สุโกยมากค่ะ
เราดงไว้สักพักนึงแล้วสวยไหม
โอ้
ข้างล่างอาจจะเป็นข้าวตังแต่จะไม่ติดนะครับพี่เนี่ยพี่ดูดินี่
ค่ะ นี่ข้าวตัง
เปิดคนบ่อยๆครับตอน
ไม่ต้องกลัวเละ
ใช่แล้วตอนนี้ก็พี่ก็จะให้มันแห้งแค่ไหนแฉะแค่ไหนตอนนี้ก็อยู่ที่พี่แล้วเพราะว่าหม้อตัวนี้สมมุติว่าพี่ทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วพี่ปิดไฟ
ข้าวกล้องมันไม่ ค่ะ
ปิดไฟแล้วพี่ปิดไว้เนี่ยหม้อมันยังอบอบไปในตัวได้อีก
นี่
ป๋าเปิดมานี่เหมือนข้าวที่ดงไว้ไหม
นี่เป็นไง
สวยไหม
สวยเลย
สวยเลยมา มาดูกันนี่เป็นไงมีติดหม้อไหมดู
โอ้ ไม่มีนะคะ
นี่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมต้องกินข้าวกล้องตลอดแล้วใช้หม้อนี้หุงข้าวกล้องอร่อยมากอันนี้ใส่เกาลัดไปให้หอมแต่จริงๆที่หอมไม่ใช่เกาลัดว่ะหอมไอ้นี่
ค่ะ ซอส
อันนี้หอมมาก
ใช่ หอมซอส
หอมมาก น่ากินมากพี่
อือหือ
จากข้าวกล้องกลายเป็นข้าวอบแบบญี่ปุ่นไปแล้ว
อ่ะ
ถ้าอยากจะได้แห้งกว่านี้ ก็ดงไปอีก
ค่ะ
มันอยู่ที่พี่เลยพี่อยากได้แบบไหน
อืม
นะครับผมอันนี้มันอยู่ที่พี่ได้หมดเลย อ่าแล้วก็โรย ต้นหอมนิดนึงนะ พี่ดู นะ
อืม
ใครที่แบบว่าบอกว่ากินข้าวกล้องไม่อร่อยเอ้ยมันอยู่ที่ว่าเราหุงแบบไหน
ค่ะ
หุงหม้อไฟฟ้าข้าวกล้องแข็งหมดแหละ ใช่ไหมข้าวขาวบางทีหุงหม้อไฟฟ้ายังแข็งเลย
ค่ะ
หุงเองแบบนี้หุงแบบโบราณยิ่งหุงเตาถ่านนะ ยิ่งสุดยอดเนี่ย
นี่
นี่ เกาลัดผมซื้อแบบที่มันสุกแล้วเลยนะผมเคยบอกแล้วว่าเวลาหุงข้าวธัญพืชอ่ะไม่ต้องไปเสียเวลาใช้ธัญพืชดิบมาแช่น้ำข้างคืนซื้อสุกใช้ไปเลย
อืม
มันหุงออกมายังไงมันก็ไม่แข็งอ่ะโอเคสักคำ
ค่ะ อือหือ
หืม
ขอชิม
กินเกาลัดเกาลัดเหมือนเนื้อสัตว์เลย ครับกล้องดูหน่อย
นี่
หืมเกาลัดเหมือนกินเนื้อเลยอ่ะ
หอมมาก
เกาลัดอร่อยเสร็จแล้วครับข้าวอบเกาลัดนะครับทำง่ายๆได้สุขภาพนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆที่ผมใช้มีพิกัดอยู่ใต้โพสต์หรือว่าโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดสามเก้าเก้าแปดแปดสามหกห้าค่ะ
หม้อสุญญากาศสุดยอดเทคโนโลยีจากประเทศเกาหลีนะครับหม้อตัวนี้ใช้หลักการทำให้ภายในหม้อเป็นสุญญากาศถือว่าเป็นนวัตกรรมในการปรุงอาหารแบบใหม่เลยประหยัดเวลาประหยัดแก๊สอาหารสุกเร็วขึ้นและความพิเศษคือจะคงรสชาติของอาหารเอาไว้ได้คงความสดความใหม่ของอาหารเอาไว้ได้หม้อใบนี้ประหยัดแก๊สถึงขนาดที่ว่าปิดเตาแก๊สแล้วแต่ยังไม่เปิดฝาสามารถเดือดต่อได้อีกถึงสามสิบนาทีดีขนาดนี้ทำอาหารได้อร่อยขนาดนี้มีกันหรือยังครับถ้าสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ